นี่เห็นไหมครับ ว่ามันเป็นสีรุ้งครับผม โอ้ยสวยงามมาก โอ้ มีรุ้งกินน้ำอยู่ที่น้ำตกตาดดาวครับ โอ้ย เวลาแสงแดดมาสะท้อนกระทบ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับผม ส่วนนู้นก็จะเป็นรุ้งกินน้ำที่เป็นละอองเหมือนกันนะครับ จะเห็นเป็นเส้นๆเลยเห็นไหมครับ นี่ผมอัดวิดีโอจากกล้องซูมนะครับ โอ้ แสงสวยมากเลยครับผม อันนี้เรามาลองซูมไกลออกมาหน่อย เห็นไหมครับ รุ้งกินน้ำ สวยงามมากครับผม ลองมาดู